รู้สึกมันเป็นการเปิดพิธีเราจะได้เข้าไป
ฮะ
เตรียมก่อนด้วยไหมคะเหมือนคล้ายๆตอนอันนี้นะ
แทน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 
ตอนแบบว่ากั้นประตูเงินประตูทองอะตอนแต่งงานอะ
อ้าว อืมถ้าหนูกั้นหนูต้องได้ตังค์ด้วยนะคะ พี่เอาแบบไหนอะ
เอาแบบคลาสสิกไหม
เราเลือกได้ด้วยเหรอ
เลือกได้
เรา เราเราเลือกได้แต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหม โอเคค่ะ
นะครับ
ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยากนะคะ
อืม
อันนี้คือมันเป็นใบอ่อนไหม
อันนั้น
นี่นี่
คะครู
เอ่ออันนั้นว่าใครหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเรารู้สึกแบบเอ๊ะยังไงนะอย่างเงี้ย สนับสนุนโดย
เรื่องผิวต้องไทลาจีน่า
สวัสดีค่ะ บ่ายๆวันเสาร์แบบนี้เจอกับรถเมย์แน่นอนใน One Day Special นะคะ รายการที่จะพาคุณไปเที่ยวชิมชิลพร้อมกับรับดีลเด็ดๆตลอดทั้งรายการเลยค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาศึกษาในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงดอกไม้ด้วยนะคะ หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะศิลปะวัฒนธรรมดอกไม้มันมาคู่กันได้ยังไง ต้องบอกว่าที่นี่ค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้ค่ะ วันนี้รถเมย์ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะ มีพี่สาวคนสนิทมาอีกหนึ่งคน คาดเดาว่าเธอน่าจะรออยู่ข้างในละงั้นตามไปเลยค่ะ มานั่งอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้เองนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหแบบ
ดูซิเนี่ย
สบายดีนะ
นะสบายดีค่ะพี่กิ๊กค่ะนี่
<laughs> สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เห็นมานั่งอ่านหนังสืออยู่ชิวๆเป็นไงคะบรรยากาศที่นี่บอกเลยว่าสงบมานั่งอ่านหนังสือ
ไม่จะบอกว่ารถเมย์ขอบคุณมากนะที่พามาสถานที่นี้ชอบมาก รู้สึกว่าพลังดีบรรยากาศดี
ค่ะ
เราเราสามารถจะมาตรงนี้มานั่งสมาธิก็ได้นะ มาร้อยมาลัยก็ได้หรือว่า <laughs> มาทานอาหารด้วย
ใช่เพราะคุณเข้ามาตั้งแต่ข้างหน้าคุณจะเห็นดอกไม้อยู่ในส่วน่
ใช
ต่างๆของที่นี่เลยเพราะว่าที่นี่เป็นแบบว่าพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้
ค่ะ
อยากเดินเข้าไปเลยเนาะพอเราเห็นแบบนี้เนาะพี่กิ๊กเนาะใช่ไหม
ใช่งั้นรอรถเมย์พาพาเข้าไป
เดี๋ยว รถเมล์พาเข้าไปก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่าเราจะต้องให้พี่หนึ่งเป็นคนพาเข้าไปจะดีกว่า
<laughs> อ้า ค่ะ
นะคะ เอาล่ะ เราจะต้องหาพี่หนึ่งจ้ะอ้าวนี่ไงพี่หนึ่งสวัสดีค่
อ่า
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญเข้ามาเลยครับ
โอ้
โอ้โห รู้สึกมันเป็นการเปิดพิธีเราจะได้เข้าไป
ฮะ
เตรียมก่อนด้วยไหมคะเหมือนคล้ายๆตอนอันนี้นะ
แทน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 
ตอนแบบว่ากั้นประตูเงินประตูทองอะตอนแต่งงานอะ
อ้าว อืม ถ้าหนูกั้นหนูต้องได้ตังค์ด้วยนะคะ เอาเข้ามาข้างใน
ค่ะ
พี่หนึ่งก็จะเป็นผู้ที่ดูแลที่นี่ทั้งหมดอยากรู้ข้อมูลอะไรถามจากคนนี้ได้
ครับ อ่า
คือมีความเป็นมาทำยังไงถึงได้ทำพิพิธภัณฑ์ดอกไม้ขึ้นนะ
เลย อืม
ก็เริ่มแรกเดิมมาคือทำหนังสือดอกไม้ไทย
คะ
ค่ะ
แต่หลังจากทำหนังสือเสร็จมันเป็นแค่หนังสือสมุดภาพ มันไม่ได้เข้ามาซึมซับไม่ได้เข้ามาสัมผัส
ค่ะ ไม่ได้เห็นแบบด้วยตาและสัมผัสได้อ่า
ใช่ ใช่ก็เลยมาใช้บ้านหลังนี้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์
บ้านนี้ทั้งหมดมีกี่ส่วนนะคะ
มีทั้งหมดสามโซนหลักๆคือตัวพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็ตัวร้านน้ำชาและขนม
ค่ะ อือหือ
ส่วนอีกโซนเล็กๆโซนหนึ่งก็เป็นที่เรียนรู้ก็คือเกี่ยวกับงานดอกไม้
จริงๆจะถามว่าศิลปะวัฒนธรรมกับดอกไม้ มันเกี่ยวข้องกันยังไง
คนไทยนะฮะจะใช้ดอกไม้เป็นการสักการะ
ค่ะ
การบูชานะฮะงานดอกไม้ไทยเนี่ยจะเป็นการประดิษฐ์ใหม่เกือบหมดเป็นการ reform ใหม่ทั้งหมดของงานดอกไม้
คือแค่ใช้เป็นดอกไม้ที่เรามีอยู่แต่ว่าเอามาปรับเปลี่ยนรูปร่างต่างๆ
ดอกไม้สดที่มีอยู่ ปรับเปลี่ยนใหม่
เหมือนที่เราเข้ามาข้างหน้าเราก็จะเห็นมีห้อยลงมาเป็นดอกรักกับดาวเรืองบ้างมีการตกแต่งอะไรเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ ครับ นั่นแหละฮะ
แล้วเข้ามาถึงอันนี้อันนี้อะไรคะ
นี่ก็จะเป็นดอกไม้หลักๆที่ใช้ในงานไทยนะแต่กุหลาบนี่มาทีหลังนะฮะไม่ว่าจะเป็นดอกพุดดาวเรืองบานไม่รู้โรยมะลิ
อือหือ บาเบโร มะลิดอกรัก
ดอกรักแล้วก็จำปีหรือจะจำปาก็ได้
ค่ะ
ส่วนใหญ่พวงมาลัยหรือดอกไม้ของประดิษฐ์ไทยจะใช้อันนี้
ก็คือใช้พวกนี้เป็นหลัก
ใช้แบบนี้
เป็นหลักเป็นดอกไม้หลักประมาณหกเจ็ด
ๆใช้นี้เป็นหลัก ครับ
ค่ะ
ชนิดนะคะ
และอย่างภาพอ๋อเนี่ยเราจะได้เห็นว่าตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีต่างๆ หรือว่าเรื่องของการทำอะไรในชีวิตก็คือทุกอย่างจะมีดอกไม้เข้ามาเกี่ยวข้องในการตกแต่งว่าอย่างนั้นเธอถูกไหมคะ
ใช่ ตกแต่ง ช่วงรัชกาลที่สี่ที่ห้า
ค่ะที่นี่ไม่ใช่มีแค่ชั้นนี้มีด้านบนด้วย
ครับ มีด้านบนด้วย
จริงๆเข้ามาด้านในในโซนบริเวณของพิพิธภัณฑ์ห้ามถ่ายรูป อันนี้เอามาเป็นน้ำจิ้มให้คุณผู้ชมได้ดูเพราะมีป้ายติดนะ
ใช่ครับ
ถ้าอยากจะดูแบบจริงจังก็คือมาดูที่นี่ดีกว่าคุณจะได้แบบเห็นทุกรูปได้ใกล้ชิดเนาะแต่เดี๋ยวพาขึ้นไปดูอันข้างบนสามารถขึ้นไปถ่ายได้ใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ ใช่ขึ้นไปถ่ายได้ครับ
บรรยากาศดีมากๆจริงๆค่ะไม่อยากจะเชื่อว่าใจกลางเมืองยังมีแบบนี้
อืมโอ้นี่เป็นสแตมป์เหรอคะ
สแตมเกี่ยวกับดอกไม้ทั้งนั้นครับ
โอ้
อุ๊ย
โหสวย
เชิญเลยครับ
เอามา อีกหนึ่งห้องด้านบนนะคะ
ครับ
ห้องนี้ก็จะเป็นการจัดแสดง
แบบงานไทย
อื
งานเย็บปักถักร้อย
ม ค่ะ
ผูกมัดนะก็
แล้วก็มีบายสี
บายศรีนะครับ
ไหนบ้าง
อันนี้ทำไมคะปกติเมื่อก่อนเวลาเขาจะถวายของพระเขาต้องคลุมตะข่ายแบบนี้ด้วยเหรอคะ
เพื่อความสวยงามนะฮะ
งดงามอ่ะ
สวยมากเนาะ
รถเมล์งานแต่งรถเมล์เวลาถวายของพระเราเอาตะข่ายอย่างนี้บ้างดีไหมลูก
ใครร้อยให้หนูอ่ะ ใครร้อยให้หนูอ่ะ
ที่นี่ร้อยให้ฮะ
ที่นี่ร้อยให้
ที่นี่ร้อย
คือถ้าสมมุติจะมาฝึกมาอะไรแบบนี้ก็คือมาที่นี่ได้
ฮะ
อื
ฮะ
อ่าคุณผู้ชมสามารถที่จะมาเรียนรู้วิธีการทำ
ม
ใช่
ดอกไม้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำเวิร์กช็อปอะไรได้บ้างคะที่นี่
ก็ปีนี้เราเน้นงานไทยได้หมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นงานไทยคลาสสิกหรือโมเดิร์น
อื
มีมีที่นี่สอนครับ
ม เพียบแบบไหนอะ
เอาแบบคลาสสิกไหม
เราเลือกได้ด้วยเหรอ
เลือกได้
เราเราเราเลือกได้แต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหม
<laughs> อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวให้พี่หนึ่งพาเราไปในสถานที่เราจะทำเวิร์กช็อปกันในวันนี้ว่าเป็นอะไรค่ะไป
ครับ ครับ ได้เลยครับเชิญเลยครับเดี๋ยววันนี้มาแล้วต้องให้ครบเครื่อง
อุ้ย
ต้องให้ครบเครื่องไปทำงานดอกไม้นิดนึง
ชอบอันเนี้ยตะข่ายดอกไม้อ่ะ
โอเค สวยเนาะ
งามแท้หลายนี่ได้ไอเดียจะไปนำทำถวายพระคุณผู้ชมค่ะ
น่างั้นไปเรียนก่อน
ไปเรียนก่อน
นี่คือคุณสกุลนะฮะผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์
อ่า
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เลยคนที่เราจะมาทำเวิร์กช็อปด้วยคือคุณสกุลเลยใช่ไหมคะเอาละ
ใช่เลยครับ
อนุโมทนาทุกบุญนะคะ
อืมนั่นนะสิ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะฮะตอนนี้มีแขกมาค่อนข้าง
ได้
ได้
เยอะๆ
เลยได้เลย
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเขากลับไปดูแลข้างหน้าก่อน
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่
ครับ
ได้ค่ะเอาละเมื่อกี้นี้พี่หนึ่งบอกแล้วว่าเราจะมาทำกิจกรรมเวิร์กช็อปต้องมาทำกับคุณสกุลเลย
ะ
ครับ
วันนี้จะเป็นอะไรดีคะ
วันนี้เราจะจัดบทเรียนแบบ modern เป็นแบบสมัยใหม่
ค่ะ
นะฮะคือเป็นทรงกลม
ค่ะ
ว้าว
ก็จะเป็นจัดแบบแบบไม่ยากสามารถไปซื้อของตลาดมาปุ๊บ สามารถจัดปุ๊บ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 
อืม
แล้วก็พอแขกเดินเข้ามา
สวยได้เลย
โอ้จัดดอกไม้เองเหรอสวยจังเลยอ่าอย่างนั้นเลย
อ่า
อยากจะมี feel นี้บ้างค่ะ
อ่า
เทคนิคคุณผู้ชมต้องฟังแล้วเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกับเรานะคะ จดไว้เลย list ไว้เลยว่ามีดอกไม้อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวหลังจากจบอันนี้ปุ๊บคุณผู้ชมซื้อเลย แล้วก็เอามาลองทำดู
ไปเลยฮะ ปากคลองตลาดอ่า
นะ อ่ะมีอะไรบ้างคะดอกไม้ต่างๆใบอะไรคะ
วันนี้เราก็จะมีใบอันนี้เรียกว่าใบหมากผู้หมากเมีย วันนี้เราใช้สีเขียวนะครับ
โอ้
แล้วก็มีดอกเบญจมาศนะฮะเป็นสีขาววันนี้
ค่ะ
แล้วก็มีดอกคริสแซนเทมัมเล็กอันนี้นะฮะไว้ไว้เสริมเสริมแต้มแต้มอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า
อันนี้ก็คือดอกอะไรเอ่ย
บาร์ไม่รู้โร
บานไม่รู้โรย
บานไม่รู้โรยนะฮะ
ยต้องใช้นะงานแต่งบาร์ไม่รู้โรย
ต้องใช้ บานไม่รู้โรยก็คือ
โอเคเราจะได้บานไม่รู้โรย
ความเคารพนับถือไม่รู้เสื่อมคลาย อันนี้ความหมายของเขา
อ๋อมีความหมายนะ
แล้วก็จะตัดตัดเฉียงนิดนึง
ค่ะ
พอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยดัดมันนิดนึง ค่อยๆนิดๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วเราก็เรียงเข้าไปในในนี้ครับ
ค่อยเรียงลงไป
ทิศทางเดียวกันนี่ค่อยๆเรียงเรียงเข้าไป
หมากผู้หมากเมีย
หมากผู้หมากเมียนะคุณผู้ชมนะ
make a move
อันนี้เราเหมือนกับเป็นการสร้างโครงสร้างของใบไม้ขึ้นมาเพื่อที่จะพยุงใบดอกไม้ให้อยู่ข้างบนนี้นะฮะ
อ่า
โอเคค่ะ ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยากนะคะ อันนี้คือมันเป็นใบอ่อนใช่ไหม
อืม อันนั้น
นี่นี่
คะครู
เอ่ออันนั้นว่าใครหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเรารู้สึกแบบเอ๊ะยังไงนะอย่างเงี้ย ได้แล้วหนูว่าอันนี้จะงดงาม
ให้
เบญจมาศ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเราก็จะใช้เป็นเป็นเรียกว่า focal point ของงาน
อ่า
arrangement ในลักษณะนี้นะฮะ
ค่ะ
คอของดอกไม้เนี่ยพักอยู่บนโครงสร้างของการจัดดอกไม้
ตัดด้วยความมั่นใจด้วย
ให้รถเมย์ฝึกเพราะว่าหนูจะต้องไปเป็นแม่สีเรือน
ใช่ไหมคะอ่ะ
ส่วนพี่จะไปเป็นแม่สีเรือนอยู่ที่วัด
อ๋อ
ตอนนี้เราก็จะใช้ดอกไม้ชิ้นที่สองก็คือดอกมัมเล็กๆเนี่ยเราก็จะกระจายไปเล่นได้นิดๆหน่อยๆลองดูนะครับ
นะอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปที่บาร์ไม่รู้โรย
ประมาณนั้นอ่ะนะครับตอนนี้เราก็ เราก็จะบานมิวโรยแล้วก็แต้มแต้มไปได้เลยค่ะนี่ก็สามารถที่จะใช้ได้เลย
อะค่ะครู
ได้ไหมฮะ
ได้
เสร็จแล้ว
อ่าเรียบร้อยสวยงาม ตั้งคู่กันนี่ไม่รู้เลยใครแก่นี่เห็นไหมอ่า
อุ้ยตายแล้วตายแล้วไปตั้งคู่กันด้วย
เป็นงานเป็นเนี่ยเห็นไหมฮะอยู่ด้วยกันได้เลยฝีมือก็ไม่เบานะคะดูวิธีการจะวางจังหวะนี้ก็เราก็
ค่ะ ค่ะ
สงสัยครูเก่ง
อ้า
<laughs>
หนูชอบตรงนี้แหละ
คุณครูเก่งและสนุกมากค่ะ
คือจริงๆจะบอกว่าที่นี่นอกจากจะมาชมพิพิธภัณฑ์กิจกรรมเวิร์กช็อปแล้วยังมีในส่วนของคาเฟ่เป็นเหมือนแบบ
ร้านน้ำชา
ร้านน้ำชาเป็นห้องน้ำชาสักนิดนึง
ซาลองเดราโคส
นี่เป็นไงล่ะ
นี่
ฟังจากชื่อแล้วเราจะต้องไปแล้วแหละ
รถเมล์จะพาพี่ไปหรือเปล่าถ้า
ใช่เราจะต้องพาพี่ไปจิบชากับขนมแต่เราต้องไปช่วงหน้านะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมต้องรอสักครู่หนึ่งแต่ตอนนี้ขอบคุณคุณสกุลก่อนค่ะขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะครูค่ะ
คะ เอาล่ะสักครู่เดียวค่ะ สนับสนุนโดย
เรื่องผิวต้องทาราจีน่า
เบรกที่แล้วที่เราบอกไปค่ะว่าเราจะพามาแบบว่าชมวิวบรรยากาศยามเย็นที่ทะเลสาบแบบว่าสวยมากทีเดียวตอนนี้เราอยู่ที่ Inlaya ราชบุรีค่ะกับน้องกัน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องถามคนนี้เพราะเมื่อกี้กำลังนั่งชมบรรยากาศแล้วก็คุยกันว่าเอ้ยที่นี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ Inlaya ไม่เคยรู้ว่าราชบุรีมีทะเลสาบและวิวแบบนี้ด้วยไม่เคยมาเลย
ครับ
ยังไงคะ
ก็คือที่ตรงเนี้ยเป็นของครอบครัวนะครับผมได้มาประมาณสิบกว่าปีแล้วซึ่งคุณพ่อก็นอกจากทำธุรกิจส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นงานอดิเรกที่มาพัฒนา
อือหือ ค่ะ อืม ที่ตรงนี้
ใช่พัฒนาพื้นที่ใช่
ให้กลายเป็นร้านอาหารตั้งแต่ต้นเลยเหรอะคะ
จัด landscape ตอนแรกเรายังไม่ได้คิดว่าจะเป็นร้านอาหาร
อ่าฮะ
แต่เราก็คิดว่ามันต้องเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละตอนนั้นผมมาตอนเด็กๆเนี่ยมันได้วิวพระอาทิตย์ตกดินตรงหลังเขา
อ๋อฝั่งนี้พอดีเลยหลังเขาเลยเนาะ
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันสวยนะแล้วมันอยู่ใกล้เมืองมาก
อืม ค่ะ
สิบห้านาทีจากตัวเมืองก็ถึงแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอออยากให้คนมาเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกันก็เลยคิดกันไปคิดกันมาก็ลงตัวที่ว่าเออมันเป็นร้านอาหาร
อือฮึ อืม ไอ้ตรงกลางๆเนี้ยที่เป็นหินตรงกลางเนี่ย
ใช่ใช่ครับมีแต่เดิมๆมาเลย
เออเท่เลยนะมันมีตรงนั้นโผล่ขึ้นมาเนาะ
ครับก็เลยเป็นเกาะขึ้นมาเลย
เออร้านนี้ส่วนใหญ่อาหารเป็นประเภทไหนบ้าง
อาหารก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านวัตถุดิบที่
อืม อาหารไทยเลย
เอาละอาไทย local
อืม อืม
ครับผมก็จะมีพวกปลาคังแล้วก็เป็นพวกซีฟู้ดทั่วไปก็มี
ปลาคังในนี้หรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะอ๋อดูซิว่าอาหารมีอะไรบ้างที่อยู่ตรงหน้าเราอืม
ไม่ใช่ ครับก็จะเป็นขาหมูทอดกรอบทานคู่กับเครื่องเคียงผักดองนะครับต่อไปก็เป็นผัดฉาทะเล ที่ร้านนี้ก็จะมีผัดฉาเนื้อด้วย
อ่าฮะ
มีผัดฉาปลาคังด้วย
อืมอืมอืมอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแกงป่าปลาคัง ตัวนี้ก็จะเป็นอส่วน
อ๋อส่วน รถเมล์ชอบกินอส่วน
ครับ อส่วนกระทะร้อนจานนี้จะเป็นโรตีแกงเขียวหวานกุ้ง
อ๋อเป็นแป้งแบบแป้งบางแบบนี้เนาะ
ใช่เป็นแป้งโฮลวีต
แล้วก็อันนี้แกงส้ม
ใช่ครับแปะซะปลากระพงแปะซะ
แป๊ะซะ อือ
คู่กับผักกระเฉด
อืม
คู่กัน
เดี๋ยวในระหว่างที่เราชิมไปเราจะถามไปเรื่อยๆที่นี่นอกจากเป็นโซนของร้านอาหารแล้วเนี่ยก็คือมีที่พักด้วย
ใช่ครับ
ถ้าใครที่อยากจะมาแล้วแบบว่าอยากจะชิลๆกับบรรยากาศของที่เล็กนี้ก็คือ มาปั๊บนอนที่นี่ไปเลยมันคือข้างหลังที่เราเห็นอยู่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ทั้งหมดมีกี่ห้องเอ่ย
ยี่สิบห้าห้องครับ
อือหือเห็นทะเลสาบไหม
ยี่สิบห้าห้อง เห็นทะเลสาบครึ่งหนึ่ง
อ่า
ก็คือประมาณสิบสองห้องเนี่ยเห็นทะเลสาบ
ค่ะ โอ้ อืม อืม
เดี๋ยวผม
อร่อย เนี่ยขอลองอันนี้สิ ส่วนใหญ่
ปกติทานรสจัดไหมครับ
จัดอยู่ครับ
อ๋อ อันนี้ถือว่าจัดไหมฮะ
อืมจัดครับผม จัดจ้านเลยแหละเข้มข้นมากแล้วก็มีความเผ็ดแบบกินไปแป๊บนึงแล้วเผ็ดปลายๆแบบแสบๆอะค่ะ
ครับ
แต่ว่าแกงป่ามันต้อง feel นี้เนาะมันต้องแบบมีความแสบ
ใช่ใช่มันต้องมีความแบบนี้
มันต้องมีความแสบๆร้อนๆหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอันนี้แซ่บมาก เผ็ดร้อน เผ็ดนะเนี่ย อาหารรสจัดถูกใจคนไทยแน่นอน แวะเวียนกันมาที่นี่ได้ค่ะบรรยากาศดีแนะนำจริงๆจะให้มาช่วงไหนจะดีคะห้าโมงมาแล้วไหม
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ร้านเปิดสี่โมงเป็นต้นไป
กลางวันไม่ต้องมานะปิด
<laughs> ใช่
หรือว่าจะมานอนพักที่นี่เสาร์อาทิตย์ก็ได้เช่นกันแต่ว่าแนะนำให้จองล่วงหน้าก่อนเพราะว่ามี
ได้หมดเลย
ยี่สิบห้า
ครับ
ห้องน่าจะเต็มโอเควันนี้ขอบคุณน้องกันมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มาสรุปค่าใช้จ่ายของเราในวันนี้กันดีกว่าค่ะที่พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้นะคะเราทานเซตดุสิตดีไลท์ก็จะมีตั๋วเข้าชมสองใบน้ำชาสองกานะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะส่วนที่ Inlaya ราชบุรีนะคะอาหารทั้งหมดที่เราเห็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะรวมสองที่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทค่ะ และสัปดาห์หน้ารับรองว่าเรายังมีสถานที่เก๋ๆดีๆพาคุณเที่ยวชิมชิลพร้อมกับรับดีลเด็ดๆแน่นอนนะคะยังไงติดตามได้เลยในรายการ One Day Special ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สวัสดีค่ะ อยู่กับดอกไม้รู้สึกสวยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
เออแล้วรู้สึกว่าจิตมันอ่อนโยนเนาะ
เลยใช่ไหมคะ ถ้าห้องว่างรถเมล์จะได้นอนที่นี่ไม่ว่างเราก็เลยต้องกลับกรุงเทพ